ทุกคนช่วยหน่อย Help Caesar please.
ซีซ่า จับตัวซีซ่าไว้ ซีซ่า จับตัวซีซ่าไว้ ซีซ่า ซีซ่า ซีซ่าเป็นอะไร ซีซ่า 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 ซีซ่าใจเย็น ซีซ่า ซีซ่าใจเย็น
มีอะไรกัน ซีซ่า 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 ชีพจรเต้นช้าลง ทีมเตรียมเจลห้ามเลือดกับเครื่องสมานแผล
มันคืออะไรอะ แผ่นกระสุนก็ไม่น่าใช่
Follow มันคือตัว Follow เมื่อก่อนตอนที่กูอยู่ที่เมืองพารากอน พ่อกูเคยใช้มันติดอาวุธ เพื่อผลิตส่งไปให้ไอ้พวกนายพลอาร์มาเกดอน ทุกครั้งที่ยิง ไอ้ตัวนี้มันจะฝังอยู่กับคนที่โดนปืนเลเซอร์ของพวกมันยิง ไอ้แผ่นนี้มันจะเชื่อมกับดาวเทียมทุกดวง แต่ครั้งนี้ยังโชคดีที่ซีซ่าถูกยิงแค่เฉียวๆ มันเลยไม่ได้เข้าไปฝังอยู่ข้างใน
ทุกคน เตรียมเก็บของ เก็บอาวุธ แล้วก็เสบียงทั้งหมด
Why? Why do we need to prepare weapons and store things?
ก็เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง ไอ้พวกหน้ากากผีมันจะบุกมาที่นี่ เพราะไอ้ตัว Follow ที่มันมีการเคลื่อนไหว พวกมันรู้ว่าซีซ่ายังไม่ตาย พวกมันบุกมาแน่
พาขวัญเตรียมแคปซูลให้ซีซ่า ซีซ่าต้องอยู่ในแคปซูลจนกว่าอาการจะดีขึ้น ละตันเตรียม iron rocket
ไม่ได้ ระหว่างการเดินทาง กูเกรงว่าซีซ่าจะบาดเจ็บไปมากกว่านี้ เพราะถูกกระเทือนจากการเคลื่อนย้าย ดังนั้นกูขอให้ทุกคน หลบอยู่ในห้องลับใต้ดิน จนกว่ากูจะกลับมา
ส่วนไอตัว Follow เนี่ย กูจะล่อให้มันไปที่อื่นเอง
ถ้างั้นกูขอไปกับมึงด้วย
ไม่ เพราะมึงเป็นคนที่มีฝีมือที่สุด และกูไว้ใจที่สุด มึงควรอยู่ที่นี่กับพวกพี่น้องของกู รวมทั้งซีซ่าด้วย กูจะให้มึงปกป้องพี่น้องของกู และรอจนกว่ากูจะกลับมา เข้าใจไหม ซีซ่า เดี๋ยวกูจะรีบกลับมานะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ รีบไปรีบกลับ
และกูจะรีบกลับมา